ไปดีไป
เก็บไว้นี่ไม่ใช่เหรอ
เอาวางไว้
เอาไว้ไหน
ที่ไอ้ไม้ไปเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยววันนี้ถุงนี่บ่ ถุงอันนี้บ่ที่ห้องมา
ยกมา
เออ โอเค เอาวางกันก่อนเออ โอเคเอามือชี้หน่อย
เดี๋ยวเราค่อยไปที่งาน
เห็นอันนั้นไงก็นั่ง จะกินอะไร โอ้โห โอเคอาชีพใช่ไหมโอเค โอเค โอเค ตรงนี้ นี่นะ โอเคไปจังว่ากันบ้าน
เสร็จแล้วพี่ เสร็จไหม เสร็จแล้วเนาะ ไป
ไปบริษัท
ขึ้นรถมา
มีอีก เขาที่ทำงานอะไร เขาขายอันนี้นะ เขาขายไลฟ์สดนะ เขาขายไลฟ์สด
ครับ 084 084
แกก็มาอยู่นี่แหละ
ปากแข็ง เราบอกว่าเรามีหลักฐานทุกอย่าง เราแสดง
อันนี้พี่โอ๊ต
เอาไปหมดทุกอย่างเลยอหย่างวะ เอาโบโบ เอาทุกอย่างจริงๆ32
ครับเอาไว้นั่นก่อนพี่เพราะอันนี้ของกลางของกลาง
หยิบเอาตรงไหนก็ได้
คนอะไรที่ขโมยกันคะแขก อันนี้จิบจิบได้ค่ะ
เราจากที่เรา
เอาพระเลยดิ
อันนี้ของกลางบ่เดียวกันเจ๊
นี่32นี่เอานี่
ครับ
โอ้หมดเลยเหรอ
สี
เอา
เอาตัวนี้ละเป็นไหนตัวนึง
เอา
เอาหลังนะ
เดี๋ยวไปดูต้องการ
นะ
มึงดูเอาของแม่ไปขนาดนี้นะสอบเนาะ
6 7นับที่เราแถวอะไร9 10 11 11
ไอ้ที่ว่ามีถุงหมวกอะไรเปียกมันไม่มีถุงหมวก
เอามาแค่นี้
11 17
28 28 38 ตัว
อันนี้จิบจิบเด้ผู้กอง
38 ชิ้นเนาะทั้งหมด1 2 3
ไปก่อนเดี๋ยวถึง
SCB อะไรอะไร
เอาเป็นของกลางก่อนเดี๋ยวเขาขอคืน
ชี้เขาเพื่อเขาบ้านอะไรมือเรา
อันนี้ถ่ายเลยได้ไหม
ไปหลับ
นี่หาเสื้อชั้นใน เป่าเขาบ้างอะไรบ้าง คือเราก็ปล่อยให้อิสระไง ก็แอบใส่ถุงใหญ่ ๆ ไปซ่อนไว้แล้วก็ ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ประมาทด้วยแหละเราไม่ได้ใส่ใจด้วยแหละ
ก็คิดว่าของที่จะเอาไปส่งลูกค้า
ใช่ก็อันนั้นแหละ ให้ไปส่งไปรษณีย์ก็แอบทำถุงเพิ่ม ของตัวเอง ส่งไปรษณีย์เท่านี้ที่เหลือก็หอบกลับบ้าน นี่ดูสิ ที่เห็นนะมันใส่กระสอบนี้นะ คือคุณแม่เนี่ยเป็นนายจ้างค่ะ เขาเป็นลูกจ้างคุณแม่
อืม
คอยแพ็คของเก็บของในร้าน
อืม
อยู่ทำงานกับคุณแม่เป็นเวลาปีกว่า คุณแม่มีความไว้ใจให้ถือกุญแจบ้าน
อืม
กุญแจออฟฟิศ ไว้ใจทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าเราสังเกตว่าของในร้านเราอะทำไมมันหมดเดี๋ยวหมดหมดหมด แล้วก็ให้เราแต่สั่งของสั่งของสั่งของเราก็งง
อืม
แล้วเมื่อคืนมีคนโทรมาบอกว่าไปเจอผู้หญิงคนเนี้ย คล้ายๆกับเป็นลูกน้องเราไปขายของที่ บึงริมบึง
อืม
ว่าแล้วของที่ขายเป็นชุดชั้นในจากร้านเราหมดเลย
อืม
ค่ะ เราก็เลยสอบถามเขารุ่งเช้า เขาก็ยอมรับทุกอย่างเลยเขาทำมาเป็นเวลานานแล้ว
อืม
ที่เราเห็นหลักฐานจริงๆนี่ประมาณ200,000ไอ้ที่เราไม่เห็นเนี่ย มหาศาล เอาไปทีละถุงใหญ่ๆถุงใหญ่ๆเสื้อชั้นในไม่ใช่ถูกๆนะคะตัวละเป็นร้อยนะ200 300นะ
อื
<coughs> ไม่ใช่ของแบบราคา30-50
ม
บาทนะคะคุณตำรวจ คุณแม่เนี่ยดีกับเขาทุกอย่างเขาเป็นพวก
อืม
โกหกเก่ง ตอแหลเก่งปิ้นป้อน
อืม อืม
คือแต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานใช้ได้
อืม
คุณแม่เลยไว้ใจ
เท่าที่คาดการณ์ว่าเขาทำไปเพราะอะไรครับ
เขาเป็นพวกไม่รู้เหมือนกันเขาก็แบบเงินขาดมือมั้ง ผ่อนรถหรืออะไรเราไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นลูกชาวนา
อืม อืม
คุณแม่ให้เงินเดือน 13,000นะ
อืม
แล้วก็ทำงานดึกคุณแม่ให้ทีละ200 300นะถ้าช่วยงานคุณแม่ดึกคุณแม่ให้ตลอดนะ
ครับ ครับ
เราไปดู
พากินหมูกระทะแทบทุกอาทิตย์พาไปเที่ยวนะ
ร้าน
ครับ
จอน
แล้วความเสียหายประมาณเท่าไรที่แม่คุณบอก
ที่เห็นเป็นหลักฐานจริงๆอ่ะประมาณ200,000
อืม
แต่จริงๆอ่ะที่เราเดาเอาที่มันไม่เห็นในแบบตารางรายการจริงๆอ่ะแม่ว่าไม่ต่ำกว่า300,000
อืม
ที่คุณแม่เห็นแบบว่าหลักฐานว่าเขาเอาไปขายให้อีกคนนึงอ่ะ มีคนมารับซื้อต่อจากเขาอ่ะเป็นหลักฐานค่ะว่ามารับเขาทีละ30,000
อืม
20,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ
ที่บวกได้นะประมาณ200,000
ครับ
แต่ที่ไม่มีหลักฐานที่เขาไปวางขายเล็กๆคือเขาขายแบบถูกอ่ะ
อืม
คนก็โทรมาบอกว่าหน้าตาคล้ายๆกับ พนักงานร้านเรา
อืม
คุณแม่นี่ช็อก ยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย
โอเค
ข้าวยังไม่ได้กินนะเนี่ย
ครับได้ครับ
ตัวแค่นั้นเลยค่ะพี่
อืม
แต่มันสะสมแบบเหมือนเอาไปสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบ เพิ่งมาเอาเยอะตอนที่คนที่เอาไปยอด200ยอด10,000อะค่ะ คนนั้นเลย
อืม เขา
หนูเลยอยากรู้ว่ายอดกับพี่คนนั้นอะมันเท่าไหร่เพราะว่าหนูจำได้ว่าหนูส่งให้แกไม่ถึง5 ครั้ง
อืม
เพิ่งส่งให้แกตอนงานบึงอะพี่
ครั้งละเท่าไหร่ที่ขายเนี่ย
ครั้งละ11,000ไม่เกิน12,000 13,000เลย
ต่อครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เกิน
ที่ขโมยไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะไม่ใช่จำนวนตัวนะพี่จำนวนเงิน
จำนวนเงิน
ใช่ค่ะ
ครั้งเอาไปขายนี่ครั้งละประมาณ10,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่ครั้ง
ไม่เกิน4-5 ครั้งไม่เกินจริงๆใช่ค่ะพี่ต้องถามกับคนนั้นด้วยเพราะว่า
ไม่เกินห้าครั้ง อืม แต่ยอดรวมที่เขาบอกว่าประมาณ200,000เนี่ยใช่ไหม
หนูก็เลยคำว่ายอดรวมประมาณ200,000เขาคิดเป็นราคาปลีกเขาไม่ได้คิดราคาส่ง เพราะว่าเขาส่งมาตัวละ65
อ๋อ
70
อืม
แต่เขามาขายตัวละ180มันก็เลยกลายเป็น200,000
200,000
ใช่ค่ะเพราะว่าเข้ามาจากประตูน้ำ
จริงๆก็ที่จริงยอดจริงๆประมาณ50,000-60,000
มันก็น่าจะถึงมันน่าจะถึงแสนอยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนที่เอาที่หนูเอาไปก่อนหน้านั้นด้วยไง
เอาถึงแสนเดียว อืมเราไปขายต่อให้ใครนะ
หนูตอนแรกหนูขายบึงแล้วทีนี้พี่คนเนี้ยเขาขายเสื้อในอยู่บึงอยู่แล้วแล้วเขาก็เลยมาติดต่อหนู
แล้วเขาถามเราไหมว่า เราได้เสื้อในมาจากไหน
ไม่ค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออเขาอยากได้เยอะแล้วหนูเพิ่งมาส่งให้ตอนงานออกพรรษาบึงแก่นนะคะพี่ว่านานไหมสัน
อืม
นั่นแหละเพิ่งงานออกพรรษาบึงแก่นค่ะที่หนูส่งให้เขาเยอะเลย
ก็ไม่นานแป๊บเดียว
ใช่ แล้วหนูก็เลยงงว่าทำไมยอดมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ย
เราเอาเงินไปทำอะไรครับ
ส่วนมากหนูเอาเงินหนูก็ใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าทุกอย่างคือหนูแล้วทีนี้
ขโมยไปขายแต่ละครั้งได้เงินประมาณ10,000 กว่าบาท
ใช่
ทำมาแล้วประมาณ6-7 ครั้ง
แต่ที่ว่าได้เงินครั้งละหมื่นกว่าบาทนี่แค่3 4 5 ครั้งที่ได้หมื่นกว่าบาทนอกนั้นก็แค่2-3
ห้าครั้ง นอกนั้นก็
พันแค่นั้นเลย
อ๋อ
ที่แบบบ่อยๆตอนนั้นแบบไปขายบึงอ่ะขายบึงอ่ะ2-3
บ่อยๆก็คือหลักพัน
พันแค่นั้นเลยแต่
อืม หลักพันนี่บ่อยไหม
หลักพันหลักพันนี่หนูไปขายบึงเริ่มขายยังไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำค่ะแล้วทีนี้ที่มาเยอะที่สุดก็คือ